สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ Guitaroshop พามาทำการเลือกซื้อกีตาร์โปร่งกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากีตาร์โปร่งไม่ว่าจะเป็นกีตาร์มือหนึ่งมือสองหรือว่ากำลังคิดจะซื้อกีตาร์โปร่งผมว่าคลิปนี้บางทีอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ การเลือกซื้อกีตาร์โปร่งทำยังไงอันดับแรกหลังจากที่เราเลือกสีรุ่นยี่ห้อราคาที่ถูกใจแล้วก็ตามงบประมาณของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปต้องมาดูตามต้องมาดูในเรื่องของงานเทคนิคในเรื่องของการเลือกซื้อกีตาร์ที่ถูกต้องกันบ้างนะครับว่าเลือกยังไงให้ดีเลือกยังไงให้ทำการปรับแต่งได้ง่ายเพราะกีตาร์เนี่ยปกติเวลาซื้อมาเนี่ยเขาไม่ได้ปรับแต่งมาจากโรงงานถึงจะปรับแต่งก็ปรับแต่งน้อยถ้าจะมีก็มีไม่กี่ยี่ห้อที่ทำการปรับแต่งโดยลูเทียโดยฝ่ายเทคนิคของเขามาเรียบร้อยนะครับอันดับแรกเข้าเรื่องกันเลยนะครับอันดับแรกตั้งสายตั้งสายกีตาร์ให้เรียบร้อยครับทำการส่องคอกีตาร์ครับส่องคอกีตาร์อันนี้คือศูนย์หน้านะครับที่เราทำการส่องส่องมาส่องมาเป็นเส้นตรงมาเลยนะครับส่องวิ่งมาหาศูนย์หลังคือจุดนี้กีตาร์แบ่งเป็นสองช่วงครับอันนี้คือช่วงของลำตัวอันนี้คือช่วงของคอระหว่างลำตัวลำตัวและคอนะครับต้องเป็นเส้นตรงนะครับบริเวณนี้ต้องเป็นเส้นตรงไม่มีการบุดเบี้ยวอ่าโก่งงอนะครับบริเวณนี้ต้องไม่มีตรงนะครับเรียบเรียบตรงมาแถวแถวบริเวณเฟสที่ห้าที่หกนะครับกีตาร์จะเริ่มคอจะเริ่มโค้งขึ้นนะครับโค้งขึ้นมาทางด้านนี้อันนี้คือเป็นกีตาร์ที่ลักษณะที่ถูกต้องแล้วก็ดีเยี่ยมนะครับเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วการวัดของทางช็อปหรือทางของผู้ set up ทั่วไปเนี่ยจะมีอุปกรณ์วัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว nut slotting gauge เองหรือว่าจะเป็นของตัว neck gauge เองก็จะมีหลายแบบนะครับที่เราเลือกใช้กันก็ขอให้ท่านเลือกตามนี้นะครับก็จะได้กีตาร์ที่เหมาะสมแล้วก็ปรับแต่งได้ง่ายมันจะง่ายต่อการ set up นะครับกีตาร์พวกนี้ขอบคุณครับ